ครับสำหรับลูกค้าที่ถามเข้ามานะครับผมว่าเครื่องสับย่อยรุ่น ซี วาย หนึ่ง นะครับสามารถสับตะไคร้ได้ละเอียดขนาดไหนนะครับคลิปนี้มีคำตอบนะครับ ครับสำหรับเครื่องสับย่อยรุ่น ซี วาย หนึ่ง นะครับเป็นเครื่องสับพื้นฐานนะครับของใครหลายๆคนนะครับเพราะว่าเริ่มต้นด้วยราคาที่แสนจะเบานะครับตัวนี้นะแค่ สองพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับตัวเครื่องได้ไปแบบพร้อมใช้งานเลยนะครับไปถึงก็เสียบปลั๊กใช้งานเลยไม่ต้องเสียค่าใช้จ่ายอะไรเพิ่มเติมแล้วนะครับและในส่วนที่ลูกค้าถามนะครับว่าสับได้ละเอียดขนาดไหนนะครับ ตัวตะไคร้นะครับผมถ้าสับทำพริกแกงนะครับหรือว่าทำเครื่องครัวนะครับผมสามารถซอยได้ละเอียดมากๆเลยนะครับผมในส่วนของ ซี วาย หนึ่ง นะครับผมอ่ะก็ ฝากถึงพ่อแม่พี่น้องด้วยนะครับท่านใดนะครับที่สนใจอยากจะเอาไปใช้ประโยชน์นะครับเอาไปสับตะไคร้ทำพริกแกงขายต่างๆนะครับผมก็สามารถเข้ามาสั่งซื้อได้นะครับในส่วนของ ซี วาย หนึ่ง นะครับมีพร้อมจัดส่งเลยนะครับของอ่าเป็นสินค้าของทางโรงงานไชโยนะครับทางโรงงานของเราผลิตเองโดยตรงนะครับและก็รับประกันนะครับรับประกันให้หกเดือนเต็มๆนะครับสินค้าของเรานะครับผมอ่ะและก็อะไรต่างๆนะครับมีครบเหมือนกันนะครับฝากด้วยนะครับ สวัสดีครับผม